ลาวใต้ ดินแดนที่ยังมีธรรมชาติที่บริสุทธิ์และน่าค้นหา จากปากเซสู่ปากซอง ระยะทางประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร วิ่งสบายๆ ค่อยๆไต่ขึ้นที่สูง ความสูงของปากซองเหนือระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เมตร พอเราเริ่มเข้าปากซองนะครับ ก็จะเห็นหมอกลงอย่างเห็นได้ชัด ทัศนวิสัยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ เมตรเท่านั้นนะครับ ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังอย่างมาก เมืองปากซองนั้นนะครับ เป็นเมืองที่ได้ขึ้นชื่อว่าเมืองฝนแปดแดดสี่นั่นก็คือฝนตก แปด เดือนนะครับ แล้วก็มีแดดแค่ สี่ เดือนใน หนึ่ง ปีครับ ก่อนเราจะเข้าเส้นทางฮารุโหดนะครับ เราก็ต้องเตรียมบูทเตรียมเสื้อกันฝนสักหน่อยครับ แวะซื้อที่ปากซองครับ จากเส้นทางปากซองถึงน้ำตกแสพะนะครับ เราจะใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าถนนไม่เละ ถ้าฝนไม่ตกครับ โชคดีที่เราไปนะครับ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น ฝนได้ตกลงมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เส้นทางไม่เละมากครับแต่ก็อย่างที่เห็นนี่ถ้าฝนตกลงมานี่ก็บันเทิงเลยนะครับ ผมมาครั้งแรกปี สองพันสิบหก นะครับ สองข้างทางจะเต็มไปด้วยป่า แต่ตอนนี้นั้นเจอแต่สถานที่ปลูกมันแล้วก็สวนกล้วยครับความอลังการของน้ำตกแซพะนะครับ เขายกให้เป็นไนแองการาแห่งเอเชียเลยมีความยิ่งใหญ่และสวยงามมากครับ ตรงบริเวณนี้นะครับจะเป็นลานที่เราเคยลงมาจอดรถ แต่ตอนนี้นั้นน้ำได้ท่วมหมดแล้วครับ จะเห็นได้ว่าช่วงนี้ฝนตกชุกมากนะครับ น้ำป่าที่ไหลลงมานั้นแรงมาก แต่เราสอบถามไกด์แล้วนะครับ สามารถที่จะเดินลงไปได้ไม่เป็นอันตรายครับ เพราะพี่บอลแกบอกว่าน้ำไม่มาเร็วขนาดนั้นนะครับ ถ้าเห็นท่าไม่ดีจะรีบเรียกขึ้นมาครับ แล้วจะได้ยินไหมล่ะครับ ดูเสียงน้ำนะครับ เราใช้เวลาอยู่ที่นี่กันประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางไปต่อ ยังน้ำตกแซป่องไลที่อยู่เหนือขึ้นไปนะครับ แล้วเจอกันที่แซป่องไลนะครับ กระดึบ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 เกิบเกิบ